รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เย้ สวัสดีค่ะวันอาทิตย์แบบนี้ในรายการลูกโลกโลกของลูก
สวัสดีค่ะ ลูกโลกโลกของลูกๆเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งเวลาดีแบบนี้ พบกับน้องฟรานเซสเช่นเดิมค่ะ
พี่ผู้การค่ะ
แล้วก็แน่นครับ
ใช่แล้วค่ะ ฟานเซ่เห็นหน้าหายตาไปนานต้องอยู่กับพวกเรานานๆเลยใช่ไหม
นาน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 ค่ะใช่แล้วครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ช่วงเป็นข่าว
งั้นเรามาคุยข่าวกันเลยดีไหม
ดีครับ
เพราะว่าเราอยู่ในช่วงอะไร ช่วงเป็นข่าว
เป็นค่ะ
งั้น แน่นก่อนเลยดีค่ะ
ครับและสำหรับข่าวแรกในวันนี้นะครับเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยได้ไปเห็นรูปรูปหนึ่ง Facebook นะครับก็คือเด็กนักเรียนนะครับว่ายน้ำเพื่อที่จะไปโรงเรียนครับ จากข่าวนี้นะครับทำให้แน่เนี่ยรู้สึกประทับใจมากเลยครับเลยนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ ซึ่งล่าสุดนะครับสำนักข่าว AFP นะครับได้รายงานว่ามีเด็กชายกลุ่มหนึ่งนะครับอยู่ที่หมู่บ้านสัจจันปุระรัฐคุชราชประเทศอินเดียนะครับต้องว่ายน้ำข้ามแม่น้ำฮิรานครับเพราะว่าไม่มีสะพานข้ามแม่น้ำนั่นเองครับ
อ้าว
เพราะว่าไม่มีสะพานข้ามแม่น้ำนะครับส่วนเส้นทางอื่นๆนั้นนะครับก็ต้องใช้การเดินเท้าถึง 20 กิโลเมตรด้วยกันนะครับนักเรียนอินเดียเนี่ยว่ายน้ำข้ามแม่น้ำทุกวันหวังได้เรียนหนังสือหลังรัฐบาลไม่ยอมสร้างสะพานให้ครับเป็นยังไงบ้างครับดูข่าวนี้แล้วเนี่ยอยากไปโรงเรียนขึ้นมาใช่ไหมล่ะครับแล้วพี่ผู้การกับน้องฟรานเซสนะครับเดินทางไปโรงเรียนยังไงครับ
ก็พ่อแม่ไปส่งค่ะ แล้วก็เป็นถนนดีๆ ไม่ต้องไปว่ายน้ำ แล้วอย่างเงี้ยพี่สงสัยนะว่าหนังสือเรียนเขาอะเขามีไหมถ้าว่ายน้ำก็ต้องเปียกแน่ๆเลยอะแล้วฟานเซสล่ะคะ
อ๋อ ส่วนมากน้องฟรานเซสก็จะต้องนั่งแท็กซี่ไปโรงเรียนนะคะ
พูดถึงข่าวนี้แล้วนะพี่ก็คิดถึงนะข่าวอีกหลายข่าวมากเลยที่เราเคยพูดกันไปนะอย่างเช่นว่าในฟิลิปปินส์นะคะเพื่อนๆบางคนเนี่ยต้องขี่แพนะที่ทำด้วยยางรถยนต์ข้ามแม่น้ำไปเรียนหรือว่าในเวียดนามนะคะเพื่อนๆบางคนเนี่ยไม่มีแม้แต่แพต้องเอาเสื้อผ้าใส่ถุงว่ายน้ำไปเรียนในเนปาลแล้วก็โคลัมเบียนะคะเพื่อนๆบางคนเนี่ยต้องใช้สะพานสลิงลูกรอกนะคะข้ามแม่น้ำหรือว่าหุบเขาและในจีนเนี่ยเด็กๆเนี่ยต้องไต่หน้าผาเลาะหน้าผาไปนะคะอย่างเงี้ย เศร้าเลยเนาะ
ฟรานเซสฟังแล้ว เด็กไทยอ่ะ ดูจะสบายกว่าเด็กพวกนั้นอีก ถ้าอย่างนั้นเราก็จะต้องตั้งใจเรียน ตันตันตัน
สวัสดีครับคุณครูไหวสวัสดีครับคุณครู
ไหว
<laughs> โอเคค่ะ มาต่อกันที่ข่าวของพี่บ้างนะ เดี๋ยวนี้ไปทางไหนอ่ะขึ้นรถเมล์เนี่ยก็เห็นคนทำงี้ เงี้ย
อย่างเงี้ยสมมติอันนี้เป็นสมาร์ทโฟนนะครับใครที่เห็นในละครเนี่ยเขาอาจจะทำอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เลือดทีนี่พอไปหมดเลย
ใช่แล้วค่ะหรือบางทีก็แบบหรูแค่นี้พออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่
รถไฟฟ้าก็เหมือนกัน
ครับ
ว่าข่าวของพี่นะก็คือในทางเกาหลีใต้เนี่ยกังวลนะเพราะว่าชนเมืองของเขาหรือว่าคนเมืองของเขาเนี่ยติดโทรศัพท์มือถือหนักมาก
โอ
แบบห่างไม่ได้เลยนะคะ
้ ก็คือพอเวลาอะไรนี่ก็กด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 อย่างเดียวเลย
ใช่แล้วล่ะค่ะถึงขั้นนะเป็นโรค nomophobia หรือว่าโรคการกลัวที่จะไม่มีโทรศัพท์มือถือต้องมีอยู่ตลอดนะคะโดยเขาบอกกันว่าเนี่ยเกาหลีใต้นะเป็นประเทศหนึ่งเลยอะที่ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมากที่สุดเลยค่ะแล้วก็สมาร์ทโฟนเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตค่ะแล้วก็โดยรวมของคนเกาหลีใต้เนี่ยที่ใช้เนี่ยก็คือ 78% เลยทีเดียวนะคะถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ระหว่าง 18-24 ปีอัตราการใช้ก็สูงขึ้นถึง 97% เลยค่ะซึ่งนักจิตวิทยานะคะเขาเรียกว่าโรค nomophobia หรือว่ากลัวการไม่มีโทรศัพท์นั่นเองแล้วก็ phobia นะคือการกลัวก็คล้ายๆกับ fear ใช่ไหมล่ะแล้วก็อาการวิตกจริตเกินจริงก็คือแบบ อะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นคำว่าโมเนี่ยก็จะย่อมาจากคำว่า mobile phone นั่นก็คือโทรศัพท์มือถือซึ่งตอนนี้โรคนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
ฮัลโหล การติดมือถือเนี่ยไม่ดีกันเลยนะคะเป็นกันทุกคนตำรวจก็เลยตั้งกฎหมายกันว่า ห้ามใช้โทรศัพท์ตอนขับรถครับ เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของผู้ใหญ่ที่ใช้รถกันดีกว่าค่ะไปเลย
ค่ะก็คิดว่าบางทีอ่ะคนที่ขับรถเขาก็มีธุระหรือบางทีก็ติดรถติดไฟแดงก็อาจจะมีการฆ่าเวลาด้วยการเล่นโทรศัพท์อะค่ะบางทีก็คิดว่าน่าจะเกินไปอะค่ะ
มันต้องมีเหตุผลนะเพราะว่าบางครั้งรถติดนิ่งๆมันต้องโทรรับบ้างนะแต่ถ้ารถขับความเร็วก็ไม่สมควรโทรรับมา
กฎหมายก็ทำถูกแล้ว กฎหมายเขาบัญญัติไว้ถูกต้องแล้ว เพียงแต่ว่าผู้ใช้เนี่ยจะนำมาใช้หรือเปล่าไอ้กฎหมายนี่ไม่ใช่กฎหมายใหม่แต่เป็นกฎหมายเก่าผู้ขับขี่เนี่ยไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมาย การนำกลับมาใช้ครั้งนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก
ก็ช่วยให้ผู้ขับขี่มีความปลอดภัยในการขับขี่รถบนท้องถนน แล้วก็ทำให้ผู้คนที่อยู่ บนท้องถนนมีความปลอดภัยด้วยครับ
ก็จริงๆกฎหมายนี้ก็ดีครับมันช่วยลดเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับ คนใช้รถใช้ถนนนะครับแล้วก็จริงๆแล้วน่าจะมีมาตั้งนานแล้วนะครับในกฎหมายส่วนตรงนี้เพราะว่าหลายๆ ครั้งที่เราเห็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับมันก็มีสาเหตุมาจากการใช้โทรศัพท์ในระหว่างขับรถนะครับก็อยากให้ปฏิบัติให้เข้มงวดแล้วก็จริงจังต่อๆไปครับ
แต่ละคนก็มีความคิดเห็นของกันไปนะคะแต่พี่ว่านะก็คงเป็นสิ่งไม่ดีแหละเขาถึงออกกฎหมายอย่างนี้ขึ้นมาพี่ว่านะจริงๆแล้วอะถ้ามันเกิดเหตุจำเป็นขึ้นจริงเนี่ยเราก็ต้องใช้โทรศัพท์ถูกไหมมันก็คิดได้หลายแบบนะคะว่าเราควรจะใช้หรือว่าไม่ควรจะใช้แต่พี่ว่านะทางที่ดีเนี่ยไม่ใช้เลยจะดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ มาถึงข่าวที่ฟรานเซสมาเอาใจคนรักน้องหมาค่ะ ร้านซูซูกิซึ่งเป็นร้านขายของชำเล็กๆในโตเกียวประเทศญี่ปุ่นกำลังกลายเป็นจุดสนใจเพราะ
ผู้ช่วยตัวนี้นะคะเป็นสุนัขพันธุ์ชิบะน่ารักนะคะแล้วก็เป็นมิตรเวลาที่มีลูกค้าแวะเวียนเข้ามานะคะเจ้าสุนัขตัวนี้เนี่ยจะกระโดดขึ้นมาบนเกาะเคาน์เตอร์เลยเกาะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ใช้เท้าหน้าเนี่ยเปิดหน้าต่างแล้วก็ทักทายกับลูกค้าด้วยสีหน้าที่น่ารักแล้วก็เป็นมิตรแบบสุดๆเลยค่ะ เวลาไม่มีลูกค้านะคะเจ้าชิบะตัวนี้ก็จะมุดลงไปใต้เคาน์เตอร์แอบแทะแตงกวาของโปรดบางครั้งก็หลับไปกับแตงกวาเลย
และเมื่อตื่นขึ้นมานะครับก็จะกลับมาต้อนรับลูกค้าทั้งญี่ปุ่นและต่างชาติที่มาแวะซื้อของขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆครับจนทำให้กลายเป็นขวัญใจไปเลยล่ะครับแต่ที่เมืองไทยนะครับเขาก็มีแบบนี้เหมือนกันนะครับเอาสุนัขไปอยู่ในร้านกลายเป็นขวัญใจไปเลยล่ะครับ
ใช่ค่ะ
พี่ว่าน่ารักมากๆเลยเนาะเพราะว่าสุนัขเนี่ยเวลาเขามีความเก่งนะเราก็ต้องโชว์ให้ทุกคนดูว่าเขาเก่งยังไง
ครับ
แต่ว่าข่าวนี้นะคะสำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่รู้จะไปไหนเนี่ยมีเสนอเลยในวันที่ 23-24 สิงหาคมเนี้ยเขาจะมีการจัดกิจกรรมนะที่เจ๋งมากๆเลยนั่นก็คือกิจกรรมรถไฟไฮโซ
ไฮโซ
สะกิดคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้นะคะแล้วก็ไปเที่ยวกันเลยค่ะที่ราชบุรี
คุณแม่คุณแม่ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันหรืออาทิตย์หน้านะคะวันที่
ไปเที่ยวกัน
30-31 สิงหาคมนะก็นั่งรถไฟสายคลาสสิกนะคะไปเที่ยวชมวิถีชุมชนแล้วก็ชวนคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องความปลอดภัยเนี่ยรถไฟ2ขบวนเนี้ยเขาบอกว่าเป็นรถไฟไฮโซต้องไม่มีความอันตรายใดๆค่ะไฮโซไซตี้เลย
น่าไปมากๆเลยนะคะพี่ปุกันและช่วงหน้าครับช่วงนานาสาระยังคงรอเราอยู่ครับกลับมาเจอกันช่วงหน้าครับ
เย้